มีสะเก็ดหน่อยนึงซึ่งเจ้าของเดิมก็แต้มมาให้เราแล้วล่ะก็นิดเดียวอันนี้ก็ไปตามนี้เลยนะกันชนนี่เคยเปลี่ยนแต่ไม่ได้เยอะนะฮะเขาบอกว่าชนหมามีบุบนิดนึงขอบหลังคาหน่อยนึงนะฮะมีถลอกตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บสีให้นะฮะ รีวิวด่วนในวันนี้นะฮะมาเอาใจแฟนๆสาวก Toyota Altis กันบ้างดีกว่านะครับรุ่นนี้ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยว่าอึดถึกทนที่สุดในปัตตภีนะการันตีด้วยยอดขายสูงสุดทั่วโลกตลอดกาลกับซีรีส์ของ Toyota Corolla ฮะแล้ววันนี้ต้องบอกว่าประหยัดมากเพราะว่าเป็นตัว Hybrid เลยแม้ว่าจะไม่ถึงกับตัวท็อปนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็ต้องบอกว่าออกห้างเนี่ยโอ้โหป้ายแดงนี่ 1,900,000 บาทเป็นรุ่นรองท็อปนะฮะจะรองจากแค่ GR Sport เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าราคานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยปีผลิต 2023 Altis 1.8 Hybrid PREMIUM รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 29,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคารถเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะรีบล้างรีบเอามารีวิวกันก่อนเพราะว่าเชื่อว่ามีใครหลายคนกำลังตามหาเจ้าตัวนี้เดี๋ยววันนี้มาดูพร้อมกันเลยนะฮะวันล้างขึ้นมาแล้วมีสีสันไปจุดไหนเป็นยังไงต้องทำอะไรเพิ่มมาดูพร้อมกันเลยมาด้วยสีขาวมุกนะฮะสีสันโดยภาพรวมก็ใช้ได้นะครับสีค่อนยังข้างยังสวยยังเต็มใช้ได้ มีถลอกนิดไม่ใช่มีสะเก็ดหน่อยนึงซึ่งเจ้าของเดิมก็แต้มมาให้เราแล้วล่ะก็นิดเดียวอันนี้ก็ไปตามนี้เลยนะฮะเพราะว่าที่เหลือ 90% นี่มันยังสวยดูดีเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ก็แต้มจุดนู้นไปนะที่เหลือก็เดี๋ยวขัดไปแล้วกันนะฮะเคาะไปยังบางใช้ได้นะครับส่วนกันชนเจ้าของเดิมเคยเคลมชั้นหนึ่งมาก็มีการเปลี่ยนมานะกันชนนี่เคยเปลี่ยนแต่ไม่ได้เยอะนะฮะ เขาบอกว่าชนหมานะแต่ด้วยความมีชั้นหนึ่งเขาก็เลยเปลี่ยนกันชนเลยวันนี้ทำออกมาแล้วสีสันเรียบเนียนสวยงามใช้ได้ไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะมาพร้อมไฟ Daytime LED โคมไฟยังใสเลยมีไฟตัดหมอกในตัวคิ้วโครเมียมนี่สวยมากกระจังด้านล่างสีดำเท่มากนะฮะโลโก้สไตล์ไฮบริดเหลือบสีฟ้าสวยมากแล้วก็กระจังนี่เป็นปีกนกออกไปซ้ายขวาเป็นสีดำผสมโครเมียมสวยๆเลยไฟหน้าสองฝั่งนี่สวยใสปิ๊งเลยนะฮะไฟตัดหมอกคิ้วโครเมียมสวยเลยนะครับมาต่อแถบขวากันเลยนะฮะแถบขวาวันนี้สีสันเจ้าของเดิมให้มาก็เรียบร้อยใช้ได้นะครับสำหรับชิ้นใหญ่ๆดูแล้วก็สวยเนียนใสใช้ได้นะฮะคงไม่ต้องทำอะไรเคาะไปยังบางมีบุบนิดนึงด้านบนตรงนี้ขอบหลังคาหน่อยหนึ่ง นะฮะมีถลอกตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บสีให้นะฮะเดี๋ยวดูก่อนไม่เยอะนะครับดูแล้วไม่ได้เข้าด้านในอะไรเดี๋ยวเคาะแล้วก็เก็บสีเฉพาะด้านนอกได้แต่ให้ดูว่ามีเท่านี้นะฮะกระจกข้างสีสันเรียบร้อยนะฮะมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆมือจับมี Smart Entry ด้วยเป็นโครเมียมนะฮะทั้งหน้าทั้งหลังสีสันสวยงาม ฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อย หลังคาสีสันโอเค ดูแล้วไม่ต้องทำอะไรเคาะไปยังบางใช้ได้ รุ่นนี้จะได้ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยนะฮะ แล้วก็แม็กลายนี้สวยมากเลย เป็นแม็กหน้าเงาร่องดำสภาพสมบูรณ์ไม่มีถลอกอะไรนะครับยางเบอร์ 22545R17 นะฮะ ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นดันลอป พร้อมตัวรถนะ ปี 23 นะฮะ แต่ดอกทำไมเริ่มโล้นก็ไม่รู้นะฮะ สงสัยเขาวิ่งทางไกลเยอะนะฮะ ดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่เป็นไรชุดนี้พิเศษเฉพาะคนติดตามคลิปนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวแถมเป็นพิเศษให้ก่อนออกรถผมเปลี่ยนยางให้ใหม่ 4 เส้นเลย ล้อหน้าก็ดิสเบรกเช่นกัน แม็กหน้าก็สวยนะครับ หน้าเงาร่องเทาสวยมากนะครับ สมบูรณ์เลย ประตูหลังขวาเปิดมาแล้วขอบยางอ่ะดึงออกมาโอ้โหเหนียวมากนะฮะ ไม่ค่อยมีใครดึงนะฮะ ดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกด้านใน เดิมสนิทฮะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนอะไรทั้งนั้น ขอบยางเหนียวอีกแล้วฮะ ไม่ค่อยมีใครดึงดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยเลยน็อตเดิมนะฮะน็อตเดิมไม่ถอด สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะ เสาด้านหน้าขวาฝั่งคนขับ ขอบยางเหนียวอีกแล้ว ดึงออกมาอึ๊บเม็ดอาร์คสวยงาม ด้านล่างเม็ดอาร์คก็อยู่ครบ ซอกด้านในยังสวยแห้งเดิมนะฮะ ไม่มีชนหนักอะไร ต่อด้านหลังกันเลยนะฮะ รุ่นนี้เปิดปิดฝาท้ายด้วยรีโมทได้เยี่ยมไปเลย นี่เท่มาก เอาลืมฝาท้ายดูก่อนสีสันด้านบนโอเค นะฮะ ด้านบนใช้ได้ด้านล่างก็โอเค ไฟท้าย ซ้ายสวยกันชนเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุด สีสันด้านท้ายถือว่าเรียบร้อยดีนะฮะ ไม่มีริ้วรอยอะไรต้องทำไฟท้ายซ้ายขวาสวยสมบูรณ์ เปิดปิดได้ด้วยรีโมทด้วย นี่เท่มาก เปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ กระจกเดิมของโตโยต้า ฝาท้ายนะฮะน็อตเดิมครับ ไม่มีขยับไม่มีถอดนะฮะ ผิวพรรณแห้งเลย รูกลมคมกริบ แห้งสนิทจากโรงงาน แหวกดูน็อตเดิมหมด ไม่มีถอดไม่มีขยับอะไร ตะเข็บซ้ายขวาสวยแห้งเม็ดอาร์คอยู่ครบ มุดเข้าไปเดิมแน่นอน ผิวเทาๆขุ่นๆรูกลมรูคมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ แล้วด้านหลังดูสิครับ ยังกว้างเหมือนเดิมนะฮะ เก็บสัมภาระได้เต็มที่เลยนะมีถาดรองกันกระแทกแถมมาด้วย ขอบคุณเจ้าของเดิมมาก ผมสวยมาก ผมสวย ด้านล่างเดี๋ยวมาดูกันมีล้อให้ไหม มีอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงมีให้ รุ่นนี้ยังมีล้ออะไหล่ให้ท่านเหมือนเดิมนะครับ อึ๊บอ่ะ ยกออกมาอึ๊บ ล้ออะไหล่เป็นล้อกระทะนะฮะ ด้านหลังก็เดิมๆหมดแนวซิลิโคนเดิมจากโรงงานแห้งสนิท เม็ดอาร์คสวยแห้งเดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะจ๊ะมาต่อแถบซ้ายกันต่อนะฮะแถบนี้สีสันเจ้าของเดิมให้มาก็เรียบร้อยเช่นกัน ดูแล้วก็ไม่มีแผลอะไรใหญ่ๆนะครับน่าจะไม่ต้องทำ เคาะไปยังบางใช้ได้นะฮะ สรุปแล้วคันนี้มีเก็บเพิ่มเติมคือเสาฝั่งคนขับที่มีบุบหน่อยหนึ่งแค่นั้นจบที่เหลือขัดไปกระจกข้างสีสันโอเคพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆมือจับโครเมียมได้ Smart Entry 2ฝั่งฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมแถมมาขอบคุณมากล้อหลังดิสเบรกเหมือนกันแม็กหลังก็สวยใช้ได้ยางไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวจับเปลี่ยนใหม่เลยล้อสุดท้ายสวยหมดนะฮะ4วงสวยหมดเลยถือว่าขับเก่งไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรยางเดี๋ยวก่อนปล่อยรถเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นเลยนะอ่ะโครงสร้างต่อประตูหลังซ้ายดึงขอบยางออกมาเหนียวอีกแล้วครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามเสากลางซ้ายขอบยางดึงมาเม็ดอาร์คเหนียวอีกแล้วขอบยางดึงมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลย ซอกในน็อตเดิมหมด ไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกานะฮะผลิตกรกฎาคมปี 2023 เครื่องยนต์ 2ZR ตัวถัง MR2BZ ลงท้ายด้วย 000012778 เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะฮะเรียบเนียนสวยงามเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบด้านในนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยจ้านะครับภาษีต่อแล้วด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมากหมดเมษาปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมของโตโยต้าไปดูห้องเครื่องกันเลยตัวนี้เป็น Hybrid นะครับเครื่องยนต์ผสมมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังรวม122แรงม้านะครับเป็นเครื่อง 1.8 เติมได้ถึง E20 เกียร์ CVT นะฮะประหยัดถึง20โลลิตรเลยได้ไมล์แท้ 29,000 โลเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับ โครงสร้างซอกในฝั่งขวาก็น็อตเดิมนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบเบ้าโช้คแห้งสนิทจากโรงงานเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะแก้มขวามีพลาสติกบังอาจจะดูยาก มุดกันต้องส่องกันนิดหนึ่งด้านในยังเดิมอยู่เม็ดอาร์คสวยงามแชสซีเดิม ผิวแห้งเม็ดอาร์คอยู่ครบคานเดิมนะฮะรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่ขยับเม็ดอาร์คสวยงามนะแต่กันชนเจ้าของเดิมบอกเคยเคลมประกันภัยมาครั้งหนึ่งจริงๆบุบไม่เยอะแต่มีชั้นหนึ่งเขาจับเปลี่ยนเลยแต่พวกนี้ด้านในยังเดิมอยู่น็อตยังเดิมคานยังเดิมรูกลมรูคม ฝั่งนี้จะมี 1L คมๆด้วยลืมดูเดี๋ยวให้ดูฝั่งขวาก่อน ขวาก็มี 1R ยังคมอยู่นะฮะแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ ถ้าไม่เกิน6เดือนก็ไปตามนี้นะฮะแชสซีสวยแห้งเบ้าโช้คซุ้มล้อสวยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด แก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมซับนงซับในเดิมซอกในเดิมมด เดิมนะน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมคมกริบ ฝากระโปรงก็เดิมน็อตไม่ถอดนะฮะด้านใต้แห้งฝาแท้นี่โตโยต้าคมกริบเลยสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะสติกเกอร์ยังเรียบเนียนสวยทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฮะฝาโปรงน็อตยังเดิมนะฮะไม่มีถอดก็ถือว่ายังใช้ได้ยังค่อนข้างใสและเดิมได้ไมล์น้อยด้วย 29,000 โลไปดูข้างในกันต่อเลยได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับเบาะหนังแท้ สีดำได้สีเทาก็สวยนะฮะ ถือว่ายังดูดีเลยเป็นเนื้อเดิมสเปคเดิมโรงงานนะครับ แผงประตูยังสวยใช้ได้ของเดิมโรงงานทั้งหมด ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นบราโวเซรามิกยังสวยใช้ได้ด้านหลังฟิล์มสวยแผงประตูใสโอ้โหบานใหญ่เชียวเบาะแถว2ก็สวยนะครับสภาพเนียนกริบของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยมีแอร์หลังด้วยนะแล้วก็มี USB มาให้อีก2ช่องเลยครับ แล้วก็มีรูติดตั้งคาร์ซีทให้เรียบร้อย ตรงกลางเป็นที่เท้าแขนแบบนี้โยนของไปด้านหลังไม่ได้นะฮะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูตอนนี้ถอยเบาะคนขับสุดเลยนะฮะเฮ้ยก็ยังเหลือนะเขายังไม่ติดใช้ได้ ถือว่าไม่ได้แคบอะไรมากมายนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่อนไปทางใหญ่ด้วยองศาการเอนนะครับก็โอเคนะ อาจจะไม่ได้เอนมากมายอะไรเหมือน SUV แต่ก็ถือว่าก็นั่งสบายทั่วๆไปนะครับเพดานรุ่นนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะก็อาจจะไม่ได้สูงเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปก็เป็นแนวรถซีดานมาตรฐานที่ชอบคือแผงประตูให้มาใหญ่ นะครับวางแขนง่ายสะดวกสบายหน้าต่างยังบานใหญ่ <coughs> ดูแล้วยังปลอดโปร่งเหมือนเดิมตัวเบาะนะครับแถว2ยังสวยสภาพยังดูดีมาก นะครับแผงประตูสวยหมดนะฟิล์มก็สวย ประตูหน้าซ้ายแผงประตูสวยเนียนใสฟิล์มบราโวสวยๆรุ่นนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าตัวเดียวคนขับ ฝั่งซ้ายปรับด้วยมือ สภาพเบาะสวยมากนะครับหนังเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยลองขับกันกุญแจเป็นอีโมหน้าตาแบบนี้กุญแจสำรองมีให้อีกดอกหนึ่งนะแถมหน่อยแผ่นเพจรุ่นนี้มาซ่อนอยู่ตรงนี้ ดูไม่ยากหรอก เปิดมาเลยนะฮะ MR 23นะฮะแล้วก็ Z3B ลงท้ายด้วย 00012778 เรียบเนียนสวยงามเป็นปุ่ม Start เช่นเดิมนะฮะ ไมล์ปัจจุบัน 29,000 โลก็ถือว่ายังค่อนข้างน้อยมากนะครับนี่อยู่ตรงนี้ 29,000 โลเท่านั้นเองเปิดแอร์ก่อน เป็นแอร์ดิจิตอลเหมือนเดิม ระบบ ดิจิตอลมีแอร์ auto ด้วย นะฮะแล้วก็มีไล่ฝ้าหน้าหลังโอเคมีครบเลยปรับทิศทางก็ดิจิตอลเหมือนกัน นะครับแอร์เย็นสบายหายห่วงใช้ได้นะครับคอนโซลด้านหน้าจะเป็นหนังนุ่มๆสีดำนุ่มๆมาก นะครับสีไม่ถึงกับดำนะออกเทาเข้ม นุ่มๆ soft touch ดูดีเลยนะครับถุงลมด้านหน้า4ใบ ที่เบาะอีก 2 เป็น 6 ด้านหลังอีก 2 เป็น 8 ถุงลม 8 ลูกเลยเท่าที่เห็นนะฮะหน้าจอเท่ๆจากโตโยต้าของเดิมโรงงานสติกเกอร์ยังไม่แกะเลยครับ ไปแกะกันเองแล้วกันนะฮะ เล่นอะไรได้บ้าง เป็นระบบสัมผัสพร้อมภาพกราฟิกสวยงามเลยนะฮะ มี Bluetooth VR Apple CarPlay Android Auto USB นู่นนี่นั่น เล่นเพลงจากมือถือได้ iPod Browser Miracast นู่นนี่ กล้องหลังมีไหม มีให้เหมือนเดิม อู้ภาพชัดคมชัดสวยใสเลยนะภาพดีขึ้นเยอะเลยนะสำหรับกล้องหลัง เปลี่ยนเส้นได้หลากหลายรูปแบบด้วย นะฮะ เปลี่ยนมุมมองได้ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายบวกขวา นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น USB กับ Type C เริ่มมีให้แล้ว โอ้เยี่ยมเลยนะครับ ด้านล่างนะฮะ ด้านในก็จะเป็นที่วางของทั่วไป กระจุกกระจิก ตรงกลางนี่ยังเหมือนเดิมนะครับ หน้าตายังไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมาก มีที่วางแก้วน้ำให้ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีโหมดการขับขี่กี่แบบเดี๋ยวกดให้ดู นะฮะ มี power mode นะฮะ แล้วก็ eco คือประหยัดน้ำมัน แล้วก็ standard มาตรฐานทั่วไปนะครับ มีระบบควบคุมการทรงตัว แล้วก็ EV mode ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าให้ เกียร์เป็น CVT เหมือนเดิม หัวเกียร์คันเกียร์สวยมากนะครับ ที่เท้าแขนตรงกลางเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนได้ไหม เลื่อนไม่ได้นะฮะ fix ตำแหน่งเลย ด้านในมี Type C มาให้นี่เริ่มมี Type C แล้ว แล้วก็มี Power Outlet มาให้อีกหนึ่งนะครับ พวงมาลัยไม่มีแป้น Paddle Shift นะ แต่มี Cruise Control ให้ แล้วก็มีระบบช่วยเตือนออกนอกเลนให้ มีระบบช่วยเตือนก่อนการชนให้นะครับ แล้วก็มีอะไรอะโลโก้สวย Multifunction ครบ นะฮะ วัสดุต่างๆยังดูดี พวงมาลัยก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ของ Toyota ต้องบอกว่าถลอกง่ายมาก ซึ่งคันนี้ก็นิดหน่อยนิดหน่อย แต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดอะไรมาก นะไปตามนี้เลยนะ ยังใหม่ยังดูดีอยู่ นะพวงมาลัยโตโยต้านี่จะเป็นข้อด้อยนี่ไม่ค่อยทนเล็บ ไม่ค่อยทนแหวน ไม่ค่อยทนนาฬิกา ระวังกันนิดนึง พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทาง ลงขึ้น ลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังครบ กระจกไฟฟ้ารู้สึกจะ auto ทั้ง 4 บานหรือเปล่า ใช่ auto หมดเลยอะ central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็พับไฟฟ้าแบบ auto ด้วย แล้วก็ด้านขวามีไฟหน้า auto ไฟหน้าปรับองศาขึ้นลงได้นะครับ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก คันนี้มีกล้องบันทึกหน้าแถมมาจากโตโยต้าแล้วเรียบร้อยไปตามนี้เลย ด้านบนมีไฟให้คู่หนึ่งตรงกลางอีก หนึ่งดวง ที่บังแดดมีเจิมเบาๆตรงนี้ตามสไตล์รถบ้าน ที่บังแดดขวามีกระจก ซ้ายก็มี เพดานสวยนะครับ สวยมากสีเทาสวยเลยเจ้าของเดิมดูแลรถดีนะ เข้าโตโยต้าเรื่อยๆ นะฮะ ล่าสุดมีนาปีที่แล้วอันนี้น่าจะเก่าแล้วอันนี้24นะฮะนี่เช็คอีกที 20,000 เช็คอีกที 10,000ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้า Toyota JD กระพึกให้ดีกว่า เก๊ะซ้ายเปิดมาคู่มือยังมีให้ท่านครบเลยนะคู่มือใช้งาน ต่างๆแฟ้มมีให้นะฮะเรียบร้อย นะครับนี่ครบเลยนะ สำเนารถกันหน่อยคันนี้มีเล่มแล้วนี่ ซื้อเงินสดด้วยครับน่ามาจากจังหวัดกาฬสินธุ์กำลังทำเรื่องเปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพให้ปีผลิต 2023 นะฮะออกรถก็กลางปี 2023 เช่นกัน จดทะเบียนนี่ 2024 เลยสีขาวมุกนะครับเลขตัวถัง MR2BZ3B ลงท้ายด้วย 00012778 เครื่องยนต์ 2ZRZ056079 เบนซินสลับไฟฟ้า 4 สูบ 1.8 ลิตร 122 แรงม้ารถบ้านมือเดียวผู้ชายขับไปลองขับกันนะอยู่ท่านี้ถอยกันไปยาวๆก่อน มีกล้องหลังให้ในตัวสะดวกสบายจอใหญ่ดูง่ายภาพคมชัด พวงมาลัยค่อนข้างแน่นนะครับเกล firm ขับดูแล้วน่าจะขับสนุกนะพวงมาลัยถือว่าแน่นเลย แต่ก็ไม่ได้หนักนะครับแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปน้ำหนักพวงมาลัยถือว่ากำลังโอเคสำหรับรถที่เน้นวิ่งทางไกลนะครับ เครื่อง 1.8 พละกำลังรวม 122 แรงม้าออกตัวถือว่าพุ่งใช้ได้เลยแม้ว่าจะเป็นไฮบริด แต่พุ่งนะพุ่งมากเบรกจึกช่วงล่างอย่างแน่นอย่างนุ่มเลยเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นสบาย ห้องโดยสารก็ถือว่าใช้ได้กลางๆนะฮะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปขนาดก็มาตรฐานซีดานเก๋งทั่วไป วงเลี้ยวก็จัดว่าแคบนะครับยังค่อนคล่องตัวเหมือนเดิมกลับรถในพื้นที่แคบๆเหวี่ยงกันได้สบายๆไม่ต้องโยกเหลือๆเลยพี่น้องนี่ เรียกว่าครบเครื่องจริงๆนะฮะสำหรับเก๋งซีดาน4ประตูใช้ได้ทั้งทางใกล้ทางไกลนะฮะค่อนข้างยืดหยุ่นวิ่งทางไกลสนุกขับในเมืองก็คล่องตัวแถมประหยัดถึง 20 โลลิตรให้เลยฮะ วันนี้แม้ไม่ใช่ตัวท็อป GR Sport นะแต่ออกห้างก็ทะลุล้านเหมือนกันตัวนี้ล้านกับ 9,000 เลยนี่ยังไม่รวมสีขาวมุกด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยฮะว่าไมล์ 29,000 โลครับกับรถปี 2023 วันนี้จากป้ายแดงราคาเหลือเท่าไหร่อ้าวใครกำลังตามหา Toyota Altis Hybrid อยากได้ปีใหม่ๆไมล์น้อยๆไม่อยากให้พลาดคันนี้นะเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะกับคันนี้เลย 2023 Toyota Corolla Altis 1.8 Hybrid Premium ไมล์ 29,000 กิโลเมตรจากราคารถใหม่ป้ายแดง 1,900,000 บาทวันนี้ Walk in หน้าร้านนะฮะเราตั้งขาย 699,000 บาทและพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับราคาพิเศษลดเลยครับเหลือเพียง 679,000 บา ท เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เหมือนเดิม นอกจากนี้นะฮะคันนี้นี่โอ้โหยังมีwarranty ให้ด้วยนะฮะเรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลยนะฮะ และก่อนออกรถครับเหมือนเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้ด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยรถสวยปีใหม่ไมล์น้อยนะฮะไม่อยากให้พลาดจริง ๆ และได้ความประหยัดระดับ 20 โลลิตร ใครสนใจอย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google แบบพิมพ์ 19ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.